รอบเย็นวันอาทิตย์นะครับพี่ๆนะวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันพี่กันด้วยนะครับพี่ๆนะวันนี้ก็มีนะครับวัตถุมงคลนะครับโปรโมชั่นนะพี่นะมาแบ่งปันกันนะครับก็มาเริ่มที่รายการแรกเลยพี่วันนี้เนี่ยผมมีเหรียญนะครับจักรพรรดิพิชิตมารนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเนี่ยมาแบ่งปันกันด้วยนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อหวั่นเนื้อทองเหลืองนะครับรายการนี้พี่จองจากวัดสมัยก่อนเนี่ยองค์หนึ่งนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับเป็นเหรียญที่นะครับถือว่าได้รับความนิยมมากๆนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังนะพี่นะพระจักรพรรดิแบบนี้ครับพิชิตมารนะครับเด่นทางด้านเนี่ยป้องกันภัยต่างๆดีมากๆนะครับรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณจังหวัดพิจิตรนะพี่นะวัตถุมงคลของหลวงพ่อหวั่นเนี่ยล้วนมีประสบการณ์นะครับทุกรุ่นเลยนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยมีรันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อหวั่นนะครับพี่นะด้านหลังจักรพรรดิพิชิตมารแบบนี้ครับแบ่งให้นะครับเหรียญละร้อยห้าสิบบาทพอพี่เหรียญเนี้ยครับจัดโปรโมชั่นให้เลยนะพี่นะประเดิมรายการแรกนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อหวั่นพี่เนื้อนวะโลหะนะครับรายการนี้ครับอ่าเป็นเหรียญบรมครูยอดนิยมนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับแปดสิบห้าปีหลวงพ่อหวั่นปีหกสองนะพี่นะอ่าองค์นี้เนี่ยเป็นเหรียญเนื้อนวะโลหะด้วยนะครับจองจากวัดสมัยนั้นเนี่ยพี่องค์ละสี่ห้าร้อยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมได้มาสามร้อยพี่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจัดโปรให้นะครับอ่าองค์นี้เนี่ยเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อหวั่นนะพี่นะบรมครูนะครับอ่าบรมครูหลวงพ่อหวั่นแบบนี้นะครับเป็นเนื้อนวะโลหะแล้วก็องค์เนี้ยเลขหกด้วยนะพี่นะอ่าองค์นี้เนี่ยเลขหกด้วยครับผมแบ่งให้นะครับเอาไปองค์ละสองร้อยห้าสิบพอพี่องค์เนี้ยครับเหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับรุ่นบรมครูนะพี่นะน่าเก็บมากๆครับเป็นเหรียญเนื้อนวะโลหะผิววนะออกกับดำนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญเจริญพรหลวงพ่อหวั่นกันบ้างนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยน่าเก็บมากๆครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหวั่นนะพี่นะรุ่นเจริญพรนะครับหกสิบปีนะครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับอ่าเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะพี่นะหลังย่านนะครับลันเล่กำกับชัดเจนครับเหรียญเนี้ยครับพี่นะเอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอพี่เหรียญเนี้ยครับเหรียญเจริญพรหลวงพ่อหวั่นนะครับน่าสะสมมากๆครับเหรียญสวยกิ๊บเลยนะครับเหรียญเนี้ยครับอายุวัฒนมงคลแปดสิบสามปีหลวงพ่อหวั่นนะพี่นะอ่าแบ่งให้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญราชาพยัคฆ์นะพี่นะอ่ารุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับเกจิชื่อดังนะพี่นะอ่ารุ่นนี้นะพี่อ่ารุ่นนี้นะพี่นะอาจารย์นะครับอ่าเป็นนะครับรุ่นนี้นะพี่นะคุณต้อมนะครับคุณป่องนะพี่นะขออภัยครับอ่าคุณป่องนะพี่นะอ่าป่องนะครับสุพรรณนะครับเป็นผู้สร้างนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญราชาพยัคฆ์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับอ่าน่าเก็บมากๆครับเนื้อทองเหลืองนะพี่นะแล้วก็ลงยาแดงนะครับอ่าคุณป่องสุพรรณเนี่ยเป็นผู้สร้างนะครับแบ่งให้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบพอพี่เหรียญเนี้ยครับเหรียญหลวงพ่อพัดนะพี่นะราชาพยัคฆ์ครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังนะพี่นะเสือคาบดาบนะครับเด่นทางด้านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดนะพี่นะโชคลาภต่างๆเนี่ยดีมากๆครับรุ่นนี้ครับทันตัวหลวงพ่อพัดท่านปลุกเสกนะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญยอดขุนพลนะครับ รุ่นนี้เป็นเหรียญยอดขุนพลสิบทิศนะครับหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะเหรียญสายเหนียวครับเนื้อสัตตะโลหะนะครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์เนี่ยรุ่นนี้ครับถือว่าเป็นรุ่นประสบการณ์เลยก็ว่าได้นะครับออกปีห้าเก้าครับรุ่นยอดขุนพลสิบทิศเนี่ยมีประสบการณ์ทางด้านนะพี่นะแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดต่างๆเนี่ยดีมากๆครับรายการนี้เป็นเหรียญเนื้อสัตตะโลหะรันเลขชัดเจนต่อโค้ดชัดเจนครับแบบนี้นะครับทันตัวหลวงพ่อสุพจน์ท่านเสกครับแบ่งให้เหรียญละสามร้อยห้าสิบพอพี่เหรียญนี้นะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมครับเนื้อสัตตะเนี่ยผมเหลือหนึ่งเหรียญสุดท้ายเลยนะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญทานบารมีครับเหรียญเม็ดกระดุมนะครับหลวงพ่อกวยปีหกหนึ่งนะพี่นะยอดนิยมเลยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับอ่าเนื้อทองฝาบาทปีหกหนึ่งครับเหรียญทานบารมีนะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยมีประสบการณ์มากมายนะครับแล้วก็ใช้แทนเหรียญโล่นะครับหลังหนุมานนะครับของหลวงพ่อเนี่ยปีหกหนึ่งได้เลยนะครับเพราะว่าพิธีเดียวกันนะพี่นะรุ่นนี้ครับอ่าพิธีปลุกเสกเนี่ยพิธีเดียวกันนะครับอ่าแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเหรียญเล็กอย่างเงี้ยพี่มีประสบการณ์มากมายเลยนะพี่นะอ่านิยมนะครับให้เด็กคอเด็กห้อยเด็กคล้องก่อนนะพี่นะหรือว่าไปทำหัวแหวนก็ได้นะครับแบ่งให้นะครับเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบพอพี่ผมเหลืออยู่หนึ่งเหรียญแล้วนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญนะครับทานบารมีเหมือนกันนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญทานบารมีหลวงพ่อกวยปีห้าแปดนะครับยอดนิยมนะพี่นะแล้วก็องค์เนี้ยเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยด้วยนะครับแล้วก็บล็อกด้านข้างเนี่ยเป็นบล็อกแตกนะพี่นะอ่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีประสบการณ์มากมายครับแล้วก็ผมมีกล่องให้ด้วยนะครับเหรียญนี้ครับอ่ามีกล่องเดิมๆจากวัดให้ด้วยนะพี่นะน่าเก็บเลยนะครับอ่าเหรียญทานบารมีนะครับปีห้าแปดรุ่นประสบการณ์ของหลวงพ่อกวยพี่นะปีลึกนะครับน่าเก็บครับแล้วก็เสกพร้อมกันกับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังตะวันห้าแปดนะครับอ่าแต่เหรียญเนี้ยยังเก็บได้นะพี่นะราคายังไม่แพงนะครับแบ่งให้เหรียญละสองร้อยพอพี่เหรียญเนี้ยครับเหรียญทานบารมีนะพี่นะหลวงพ่อกวยบล็อกแตกนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะพี่นะพระปิดตายันยุ่งนะครับรุ่นสร้างบารมีปีห้าแปดครับรุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะพี่นะอ่าปิดตายันยุ่งแบบนี้ครับพี่นะอ่าน่าเก็บมากๆครับหลวงพ่อหวั่นเนี่ยจัดสร้างครับแล้วก็นะครับหล่อด้วยตัวเองเนี่ยในปีห้าแปดครับเป็นเนื้อดีบุกนะครับสร้างสองร้อยองค์ครับต่อโค้ดนำฤกษ์ชัดเจนนะพี่นะหล่อนำฤกษ์แบบนี้ครับอ่ามีต่อโค้ดนรอนำฤกษ์แบบนี้ครับเอาไปนะครับพี่นะองค์ละสองร้อยพอพี่ผมเหลืออยู่องค์เดียวนะครับพระปิดตายันยุ่งหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการตะกรุดนะครับของหลวงพ่อหวั่นนะพี่นะรุ่นนี้ครับอ่าเป็นตะกรุดปอกกระสุนลูกปืนยุคต้นปีห้าสามนะครับ อ่าแล้วก็มีอุดกิ่งนะพี่นะอ่ามีอุดกิ่งด้วยนะครับรุ่นนี้หลวงพ่อหวั่นท่านนะครับใช้เครื่องเจียในการจานด้วยนะพี่นะต่อโค้ดนะครับหลวงพ่อหวั่นเนี่ยชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับออกปีห้าสามครับผมแบ่งให้ดอกละสองร้อยห้าสิบพอพี่รุ่นนี้ครับอ่าหายากมากๆนะพี่นะรุ่นนี้ครับเอาไปดอกละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญแบ่งปันนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญของหลวงพ่อทบนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนย้อนยุคนะครับรุ่นนี้ออกในปี สอ พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับสร้างหอระฆังนะครับอ่าวัดไรยวาสแบบนี้ครับพี่นะสวยมากๆครับอ่าองค์นี้เนี่ยจะเป็นเหรียญเนื้อนวะโลหะนะพี่นะเหรียญที่หนึ่งแบบนี้ครับอ่ามีตอกโค้ดนะชัดเจนนะครับอ่ามีตอกโค้ดนะตรงสังคติเนี่ยชัดเจนครับเหรียญย้อนยุคนะพี่นะหลวงพ่อทบนะครับรุ่นนี้ครับเกจิชื่อดังเนี่ยร่วมเสกหลายคณาจารย์นะครับผมจะมีนะครับเนื้อนวะแบบนี้ครับพี่ทั้งหมดนะพี่นะรู้สึกว่าจะมีสองเหรียญครับแล้วก็เนื้อทองแดงแบบนี้ครับมีหนึ่งเหรียญแล้วก็เนื้ออัปปาก้ามีสองเหรียญนะพี่นะอ่าทั้งหมดเนี่ยห้าองค์เนี้ยผมเฉลี่ยให้ละกันพี่ปกติเนี่ยผมจะเปิดอยู่นะพี่นะสามองค์หนึ่งร้อยห้าสิบครับวันนี้เนี่ยพี่ห้าองค์เนี้ยผมเอาสองร้อยบาทพอพี่นะอ่าห้าองค์เนี่ยแบ่งให้นะพี่นะห้าองค์สองร้อยบาทเท่านั้นครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงจิ๋วนะครับอ่าเหรียญเม็ดแตงจิ๋วย้อนยุคหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับรุ่นนี้ครับสร้างหอระฆังวัดอรัญญวาสนะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่สุขนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบปีครับออกในนามโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมนะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญพิมพ์กลางนะครับเขาจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะพี่นะอ่าองค์นี้ด้านหลังเป็นหลังยันใบพัดด้วยนะครับเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะครับปีสี่สิบนะครับหลวงปู่สุขพระครูวิมลคุณากรนะครับเหรียญนี้เนี่ยผมแบ่งให้เหรียญละสองร้อยพอพี่เหรียญหลวงปู่สุขแบบนี้พี่นะอ่าอนุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบปีหลวงปู่สุขนะครับพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อหวั่นเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับอ่าองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหวั่นนะพี่นะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับอ่าเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะพี่นะแล้วก็ใส่ตลับแบบนี้ครับอ่าเป็นเหรียญลงกระสาบนะพี่นะลงกระสาบสร้างแบบนี้ครับสวยมากๆนะครับรุ่นนี้ครับอ่าใบหน้าคมนะพี่นะอ่าใบหน้าคมแบบนี้ครับเอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบพอพี่เหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับอ่าออกในนามนะพี่นะวัดอ้อมหลบนะครับพี่นะรุ่นมหาเฮงปีห้าเจ็ดนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะพี่นะตะกรุดนะครับของ หลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยกันบ้างครับรายการนี้ครับอ่าเป็นตะกรุดไม้ขนุนหนุนนำชีวิตนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยดอกนะพี่นะประมาณนะครับ สี่ห้านิ้วนะครับอ่าดอกประมาณสี่ห้านิ้วแล้วก็มีนะครับอุดตะกรุดนะพี่นะจานมือหลวงพ่อนงอีกหนึ่งชั้นด้วยนะครับผมแบ่งให้ดอกละสองร้อยห้าสิบพอพี่ดอกนี้ครับอ่าเป็นตะกรุดไม้ขนุนนะครับแล้วก็ไม้พยุงเนี่ยเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับอ่ารู้สึกว่าไม้ขนุนเนี่ยสี่นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ไม้พยุงเนี่ยห้านิ้วนะพี่นะอ่าไม้พยุงเนี่ยห้านิ้วครับเอาไปดอกละสองร้อยห้าสิบเหมือนกันพี่ผมเฉลี่ยให้เลยนะครับอาจจะมีนะครับไม้พยุงนะครับพยุงชีวิตแล้วก็ไม้ขนุนเนี่ยหนุนนำชีวิตแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะพี่นะเหรียญนะครับอ่ามาที่รายการล็อกเก็ตกันก่อนละกันพี่รุ่นนี้ครับอ่าเป็นล็อกเก็ตพระอาจารย์นะดีนะครับยุคต้นปีสามห้าครับสมัยหลวงพ่อท่านเนี่ยบวชเป็นสามเณรนะครับอ่านามพระสมคิดแบบนี้ครับพี่นะพระอาจารย์นะดีครับ อ่ารุ่นนี้นะพี่นะเป็นยุคต้นนะครับอ่านามพระสมคิดออกในนามวัดดงสระแก้วนฤมิตนะพี่นะปีสามห้านะครับอ่าเป็นล็อกเก็ตนะครับพระอาจารย์ณดีเกจิชื่อดังจังหวัดอุทัยธานีนะพี่นะอ่ารุ่นนี้สมัยหลวงพ่อท่านเนี่ยบวชเป็นสามเณรนะครับยุคต้นเนี่ยเล่นหากันนะครับแต่ก่อนเนี่ยองค์หนึ่งนะครับ สามพัน กว่าเนี่ยต้องมีครับวันนี้เนี่ยผมจัดโปรให้ละกันพี่เอาไปองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย พอรุ่นนี้ครับอ่าแบ่งให้องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะพี่นะล็อกเก็ตนะครับพระอาจารย์สมคิดนะพี่นะหรือว่าหลวงพ่อณดีนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดอุทัยธานีนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับอ่ามาที่รายการเหรียญหลักเมืองหลวงปู่โต๊ะเสกกันบ้างนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหลักเมืองชัยนาทนะครับอ่าเหรียญหลักเมืองหลังเจดีย์แบบนี้ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่มนะครับหลวงพ่อสุดนะพี่นะอ่าวัดกาหลงเนี่ยก็มาร่วมเสกให้ด้วยนะครับเหรียญนี้เอาไปเหรียญละสามร้อยนะพี่นะแบ่งปันให้เลยครับเหรียญสวยๆแบบนี้หายากมากๆนะพี่นะอ่าเหรียญรุ่นนี้น่าเก็บครับแล้วก็ใช้แทนเหรียญหลักเมืองครับหลวงปู่สุขได้เลยนะครับเพราะว่าพิธีเดียวกันนะพี่นะอ่าแบ่งให้เหรียญละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับพญาต่อนะครับต่อเงินต่อของต่อเงินต่อทองหลวงปู่แขกนะพี่นะอ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นต่อเงินต่อทองนะครับหลวงปู่แขกประภาโสวัดสุนทรประดิษฐ์นะครับผมเหลืออยู่คู่สุดท้ายแล้วพี่รุ่นนี้ครับต่อเงินต่อทองนะพี่นะอ่ามาจากวัดเป็นคู่แบบนี้ครับต่อเงินต่อทองแบบนี้ผมแบ่งให้คู่ละสองร้อยนะครับอ่าแบ่งให้คู่ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะรุ่นนี้ครับอ่าหลวงปู่แขกนะครับเก้าสิบสามปีนะครับอ่าหลวงปู่แขกประภาโสนะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับอ่ามาที่รายการเหรียญนะครับเม็ดข้าวเม่าพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับพี่นะเป็นรุ่นเก้าสามเก้านะครับปีสี่สิบนะครับฉลองนะพี่นะย้อนยุคนะครับเหรียญอดีตนะพี่นะพิจิตรสถานพรแบบนี้ครับน่าเก็บมากๆนะครับอ่าองค์นี้รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อทองแดงผสมชนวนนะครับอ่าเป็นเนื้อทองแดงผสมชนวนแบบนี้ครับพี่นะอ่าเหรียญเม็ดข้าวเม่าพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับอ่าน่าเก็บครับพิธีใหญ่มากนะครับรุ่นนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ชมนะครับ สักครู่นะพี่นะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีนะครับเขียนนะครับเก้าสามเก้าเนี่ยกำกับชัดเจนแบบนี้ด้วยนะครับอ่าแบ่งให้นะครับเอาไปองค์ละสองร้อยพอพี่รุ่นนี้ครับเหรียญเม็ดข้าวเม่าพิจิตรนะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการขุนแผนมหาเสน่ห์กันบ้างนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นขุนแผนสะดุ้งมารกลับแบบนี้ครับพี่นะอ่าสะดุ้งมารกลับครับพายชุมพลแบบนี้ครับอ่าขุนแผนพายชุมพลนะพี่นะวัดบุญฤทธิ์นะครับหลวงพ่อจรนะครับอ่ารุ่นนี้พิธีดีมากครับแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยองค์หนึ่งครับเล่นหากันเนี่ยหลักพันเนี่ยต้องมีนะครับเป็นขุนแผนครับเนื้อสีน้ำเงินแบบนี้พี่นะอ่าขุนแผนเนื้อสีน้ำเงินนะครับแล้วก็นะครับมีนะครับแบงค์ร้อยเสกพ่อคูณเนี่ยอยู่ด้วยนะครับเอาไปองค์ละห้าร้อยพอพี่ผมเฉลี่ยให้เลยนะครับอ่าแบ่งให้องค์ละห้าร้อยพอพี่รุ่นนี้ครับขุนแผนนะครับของหลวงพ่อจรวัดบุญฤทธิ์นะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับ เหรียญนะครับหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นเศรษฐีสำเภาทองนะพี่นะหลวงพ่อสนั่นสร้างนะครับเกจิชื่อดังอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับจังหวัดอ่างทองนะพี่นะอ่าปีหกสองครับรุ่นนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลังเรือสำเภาแบบนี้ครับอ่าหลวงพ่อสนั่นจัดสร้างนะครับเอาไปองค์ละสามร้อยพอพี่รุ่นนี้ครับ อ่าแบ่งให้องค์ละสามร้อยนะครับอักขระเนี่ยหลายยันอยู่ในเหรียญรุ่นนี้ครับแล้วก็เหรียญสวยมากนะครับอ่าเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะหลวงพ่อสนั่นเนี่ยจัดสร้างนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับอ่ามาที่รายการนะพี่นะหัวใจนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยกันบ้างนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นหัวใจไม้พยุงนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะพี่นะอ่าผมแบ่งให้นะครับเอาไป ผมจะมีเล็กกับใหญ่แบบนี้พี่นะเล็กเนี่ยเอาไปสองร้อยพอพี่แล้วก็ใหญ่เนี่ยเอาสองร้อยห้าสิบนะครับรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับเป็นไม้พยุงแบบนี้ครับแล้วก็มีอุดผงว่านด้วยนะครับเด่นทางด้านมหาเสน่ห์โชคลาภต่างๆเนี่ยดีมากๆนะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับหลวงพ่อกำจัดเนี่ยก็มีนะครับรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้นะพี่นะเป็นเหรียญคู่มหาบารมีนะครับหลวงพ่อกำจัดนะครับวัดป่าสักกับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะพี่นะอ่ารุ่นนี้น่าเก็บมากๆครับออกปีหกสี่ครับทันตัวหลวงพ่อกำจัดและหลวงพ่อพัดเนี่ยปลุกเสกนะครับอ่าเป็นเหรียญคู่มหาบารมีนะครับหลวงพ่อกำจัดนะครับวัดป่าสักกับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนแบบนี้ครับผมแบ่งให้นะครับเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอพี่เหรียญนี้นะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับอ่ามาที่รายการเสือมหาอำนาจกันบ้างนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นเสือมหาอำนาจนะครับหลวงพ่อยอดนะครับเกจิชื่อดังวัดตะครอนะพี่นะจังหวัดนครราชสีมานะครับผมจะเหลือนะครับเสือแบบนี้ครับพี่ทั้งหมดสองตัวแล้วครับจะมีแบบยังไม่แกะเนี่ยหนึ่ง หนึ่งลุ้นนะพี่นะแล้วก็แบบแกะแล้วเนี่ยพี่คือองค์นี้เลยนะครับเอาไปนะพี่นะเอาไปตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอพี่รุ่นเนี้ยครับเสือมหาอำนาจนะพี่นะเด่นทางด้านเนี่ยมหาอำนาจนะพี่นะป้องกันภัยต่างๆเนี่ยดีมากๆนะครับเอาไปนะพี่นะตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญนาคปกนะครับอ่ารุ่นนี้เป็นปกเก้าสิบปีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะผมขอจับคู่แบ่งปันเนี่ยพี่กับปกหลวงพ่อท่านเขียวให้ละกันนะพี่นะอ่ารุ่นนี้เป็นปกหลวงพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับเนื้อทองเหลืองทั้งคู่เนี่ยคู่นี้เอาไปคู่ละสองร้อยบาทพอพี่นะอ่าพระนาคปกนะครับหลวงพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะกับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับพระผงหลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นพระผงหลวงพ่อโมนั่งซุ้มแบบนี้นะพี่นะอ่าสวยมากๆครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันใบพัดลันเลขชัดเจนนะครับรุ่นปลอดภัยครับออกในนามวัดโคกตโนดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะพี่นะอ่ารุ่นนี้ไม่ทันหลวงพ่อโมเสกครับแต่รุ่นนี้พี่นะหลวงพ่อกำจัดเนี่ยมาร่วมเสกให้ด้วยครับหลวงพ่อกำจัดหลวงพ่อพาหลวงพ่อเกาะแบบนี้พี่นะพิธีดีมากนะครับแบ่งให้องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบพอพี่รุ่นนี้ครับอ่าเป็นพระผงหลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยเนี่ยก็มีนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นรูปหลวงพ่อวิชัยยันคู่ครับฉากสีฟ้ายอดนิยมนะครับอ่ารูปปีหกสองนะพี่นะรูปวันนี้ครับรูปไหว้ครูปีหกสองนะพี่นะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นนะครับหลังหนุมานแบบนี้ครับอ่าหลังนะพี่นะจีวรปั๊มหนุมานแล้วก็มีเกศาของหลวงพ่อท่านด้วยนะครับเป็นรูปประสบการณ์นะครับรูปบานนี้ครับแบ่งให้บานละสามร้อยห้าสิบพอพี่แล้วก็เลี่ยมกรอบสามห่วงเนี่ยพร้อมห้อยเลยนะครับอ่ารูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยยันคู่แบบนี้พี่นะอ่าฉากสีน้ำเงินอ่าฉากสีฟ้าเนี่ยครับยอดนิยมนะครับ อ่าแบ่งปันให้พี่นะไปบานละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการพระผงมหาโภคทรัพย์นะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าเป็นพระผงนะครับเนื้อผงน้ำมันโบราณนะครับท้าวเวสสุวรรณนั่งบัลลังก์นะครับอ่าพิธีปลุกเสกเนี่ยดีมากครับวาระหนึ่งเนี่ยที่วัดบ้านอ้อนะครับ กดพิมพ์นะพี่นะนำเลิกมวลสารแบบนี้ครับพี่นะวาระสองนะครับที่นะครับ วัดพระเชตุพนแบบนี้พี่นะวาระสามนะครับวัดสุทัศน์นะครับพี่นะวาระสี่วัดบ้านอ้อแบบนี้ครับพิธีดีมากนะครับเป็นพระผงนะครับท้าวเวสสุวรรณนั่งบัลลังก์ครับเด่นทางด้านนะพี่นะมหาอำนาจต่างๆครับชื่อเสียงต่างๆแบบนี้ครับการงานต่างๆเนี่ยดีมากๆครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนั่งบัลลังก์แบบนี้ครับแล้วก็ตรงนี้พี่นะผิวเขาจะออกแบบเป็นผิวแดงๆครับแล้วก็มีนะพี่นะกระบองเงินด้วยนะครับเหลืออยู่นะพี่นะชุดสุดท้ายนะครับชุดนี้พี่จะได้พิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะผมแบ่งให้นะครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับท้าวเวสสุวรรณนั่งบัลลังก์ครับมหาโภคทรัพย์นะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับรายการสุดท้ายเลยครับเป็นเหรียญนะพี่นะมหาพิธีพุทธาภิเษกนะครับหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเงินแล้วก็หลวงพ่อเดิมครับรุ่นนี้ครับออกปีสี่หนึ่งนะครับวัดเทวประสาทนะพี่นะจังหวัดพิจิตรนะครับอ่าเป็นเหรียญกลมนะครับชุดนี้เนี่ยพี่ผมแบ่งให้เบาๆแล้วกันพี่นะเอาไปนะครับสามเหรียญเนี้ยเอาไปหนึ่งร้อยบาทพอพี่ของนะครับก็จะมีเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญหลวงพ่อเงินแล้วก็เหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่นะด้านหลังครับเป็นหลังนะพี่นะพระพุทธแบบนี้ครับอ่าพระพุทธนะพี่นะประจำวัดนะพี่นะเทวประสาทแบบนี้ครับอ่าสามเหรียญเนี้ยเอาไปร้อยบาทพอพี่ผมแบ่งปันให้เลยนะพี่นะอ่าโอเคนะครับวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันให้พี่ครับเพียงเท่านี้นะพี่นะอ่าก็เหมือนเดิมนะครับชอบรายการไหนก็แคปรูปรายการนั้นนะครับส่งมาให้ผมนะพี่นะทางช่องทางไลน์เลยครับพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับพี่ๆนะ